นี่คือเหรียญปู่หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ผมมีอยู่ ผมก็เลยมาถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูกันนะครับ ก็เป็นเหรียญลักษณะเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญเอ่อ ประภามณฑลรัศมีประภามณฑลนะครับนี่ก็เป็นลักษณะดังนี้ดูหน้าตาก็ ดูเป็นอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์ครับ ได้ถ่ายทำให้ได้ดูกันนะครับก็เป็นลักษณะอย่างนี้ธรรมชาติก็เป็นลักษณะอย่างนี้ ครับมีคาบมีไขมีธรรมชาติอย่างนี้ครับ ด้านหลังเป็นจานมือนะครับนี้จานมือ จานมือของหลวงพ่อ เพราะฉะนั้นของหลวงปู่ครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่ผมมี ผมก็มาถ่ายทำให้ดูครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้ๆจะหมดทุกองค์แล้วครับ เท่าที่เห็นว่าสมควรจะต้องถ่าย ก็ใกล้ๆจะ เกือบหมดแล้วมั้งครับ นี่ผมก็เลยมาถ่ายทำให้ได้ดูกันครับนี่คือเหรียญ ประภามณฑล รัศมี ซุ้มรัศมีประภามณฑลที่เรียกกันเนื้อตะกั่ว มีสนิมออกแดงๆสีน้ำตาลสีแบบ ไขบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ่ายทำให้ได้ดูกันครับ นี่คือหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าดูเนื้อเป็นลักษณะ ยุบยับยุบยับเหมือนกับผิวคนแก่เลยครับ ให้ครูบาอาจารย์ได้ดูกัน ครับนี่คือหลวงปู่ศุข ซุ้มรัศมีประภามณฑลพิมพ์รัศมีประภามณฑลที่เรียกเรียกกันดูหน้าตาก็คมชัดนะครับ หลังเป็นจานมือนะครับองค์นี้เป็นจานมือ จานด้วยมือหลวงพ่อเองครับ ยันของหลวงพ่อครูบาอาจารย์และพ่อพ่อ แม่พี่น้อง แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆแล้วก็ลูกๆหลานๆคงจะเคยเห็นจานมือจากเหรียญ ที่เขามีกันอยู่ครับแต่นี่ก็เป็นจานมือครับนี่เป็นจานมืออยู่ด้านหลังครับ ถ่ายทำให้ได้ดูกัน เพราะฉะนั้นเหรียญของหลวงปู่ศุขเนี่ย ผมว่ามีการทำหลายแบบ ในความรู้สึกของผมผมตามที่ผมมีตามที่ผมเห็นตอนที่ผมศึกษานะครับ ผมว่ามีมีมีการทำหลายแบบ ครับ เพราะฉะนั้นมีการตัดแบบในแนวแบบดิ่งในแนวแบบด้านข้างก็มี ครับ แต่ตัดแยกแบบ ตัด แบบแยกองค์พระออกจากกันนะครับ นี่คือหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า พิมพ์รัศมีประภามณฑลครับ ถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ชมกันให้ได้ศึกษากัน ให้ได้เป็นวิทยาทานได้แบบเอาไปถ่าย ทอดถ่ายทำ เป็นพระแท้พระเก๊เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นจะได้มีข้อมูลได้ศึกษา ให้แก่เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆและพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านแบบ เป็นผู้ที่เสี่ยมสอนให้ผมพอได้รู้ บ้างจากสมัยก่อนข้อมูลสมัยก่อนนะไม่เหมือนทุกวันนี้ครับทุกวันนี้หา ง่ายเข้า Google อะไรเราก็เห็นรู้หมดแต่ก่อนเราก็ต้องอาศัยแบบสอบถาม เพื่อนฝูงหรืออาจารย์รุ่นพี่ๆหรือว่าคนในท้องถิ่นนะครับสมัยพวกผม ครับ เมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วครับ ก็ไม่ได้แบบหาง่ายอย่างทุกวันนี้ตรงนี้พิมพ์ Google เข้าไปเห็นหมด ข้อมูลอะไรแต่ไม่รู้ว่าแท้หรือเท็จ ผมจำว่ามันก็เหมือนกับที่เล่ามาแต่ก่อนบ้างไม่เหมือนบ้างอะไรแบบ ครับที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมาจากอาจารย์แบบรุ่นพี่หรือว่าครูบาอาจารย์รุ่น ที่แบบว่าเป็นรุ่นใหญ่รุ่นพ่อรุ่นแม่ผมสมัยผมเป็นแบบ หนุ่มๆรุ่นรุ่นเด็กๆที่แบบสนใจเรื่องพระครับ ที่ถามสอบถามท่าน โดยเฉพาะในพื้นที่ครับ เพราะฉะนั้นมีอะไรแบบแปลกๆในเมื่อมาในยุคใหม่เนี่ยเพราะเป็นแบบ เอ่อธุรกิจกัน ก็โปรโมทกันแบบเชียร์กันอะไรเนี่ยเพื่อที่จะให้ ตัวเองนี่มีมูลค่าเพิ่มหรือว่า ขายของได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น มันก็เลยต่างกันนะครับ ครับชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับจากศูนย์พระเครื่อง ARL ผมสุรัตนะ หรือสุภาสคำทองจักรครับขอบคุณมากครับครับ สวัสดีครับครับสวัสดีครับ